สวัสดีครับ ผมสุจินดาสาวก เดี๋ยววันนี้เราจะมาสมัครใช้บริการเว็บไซต์ YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Google Chrome หรือ Firefox สามารถใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมขอใช้เป็น Google Chrome แล้วกันนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่หน้าแรกของ YouTube โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแรกของ YouTube ในหน้าแรกของ YouTube เนี่ยมุมขวามือด้านบน จะมีปุ่มสีฟ้าเขียนว่าลงชื่อเข้าใช้ให้คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเนี่ย YouTube จะพาเรามาที่หน้าของ Google ในหน้าของ Google เนี่ยหากว่าใครมี Account ของ Google ที่เป็น at gmail เนี่ยเราสามารถนำมาใช้ล็อกอินเข้าสู่ระบบใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีให้เรามาสมัคร Account ของ Google กัน โดยการที่เราจะคลิกเลือกที่สร้างบัญชี ตัวอักษรสีน้ำเงินด้านล่างนี้นะครับ ให้เราคลิก จากนั้น Google จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลลงไปตามที่ Google ต้องการที่ช่องที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณเนี่ยให้เราเลือกที่ฉันต้องการที่อยู่ Gmail ใหม่ โอเค จากนั้น Google จะให้เราทำการสร้าง Gmail ใหม่ขึ้นมา เราก็ผมขอตั้งเป็นสุจินดาสาวก เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วกัน โอเค จากนั้นให้เรากำหนดรหัสผ่านนะครับ จะต้องมีมากกว่า แปด อักขระขึ้นไปนะครับโอเค ใครที่มาถึงช่องที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณนะครับ ไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่มี ก็สามารถข้ามมาได้เลยนะครับ มากรอกที่ช่องพิมพ์ตัวอักษรนะครับ ให้เรานำตัวเลขที่เรามองเห็นด้านบนตัวนี้นะครับ มาพิมพ์ลงสำหรับผมก็จะเป็น แปด เก้า เก้า หก แปด หก หก ห้า หก จากนั้นเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูก เพื่อที่จะแสดงว่าเรายอมรับข้อกำหนด และนโยบายในการให้บริการของ Google นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ขั้นตอนต่อไป อ่า Google จะให้เรายืนยัน บัญชีของเรานะครับ โดยการที่ Google เนี่ยจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของเรา นะครับ แล้วก็คลิกเลือกทำต่อได้เลย รอสักครู่นะครับ เดี๋ยว Google จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา โอเค ตอนนี้ผมได้รับ เอส เอ็ม เอส จาก Google แล้ว เราก็นำตัวเลขที่ได้รับจาก Google นะครับ มาใส่เข้าไป ของผมจะเป็น ห้า เก้า สี่ สอง แปด สาม จากนั้นเลือกทำต่อ รอสักครู่นะครับ อ่า เมื่อเรา มาถึงหน้านี้แล้วแสดงว่าตอนนี้เราได้สมัคร Gmail ของ Google เรียบร้อย Google จะให้เรา ทำการอัปโหลด รูปโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังยังไม่ต้องการอัปโหลดรูปโปรไฟล์ในตอนนี้ก็สามารถ คลิกที่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับสำหรับผม ขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นขั้นตอนถัดไป โอเค ตอนนี้แสดงว่าเรา ประสบความสำเร็จในการสมัคร Gmail ของ Google เรียบร้อย ให้เราคลิกที่กลับไปที่ YouTube นะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า YouTube อีกครั้งหนึ่งแล้ว สังเกตดูว่า ด้านบนมุมขวามือของเรานะครับ จะมีชื่อ Gmail ของเราที่เราได้สมัคร ปรากฏอยู่นะครับสำหรับใครที่ได้ทำการอัปโหลดรูปโปรไฟล์เนี่ย จะมาปรากฏที่ ตรงนี้ นะครับ สำหรับฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆ การปรับแต่งการอัปโหลดวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันใน วิดีโอคลิปหน้านะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ ผมขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ